ค่ะสวัสดีนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ รางวัลออนไลน์ที่มอบให้ในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะในช่องทาง YouTube นะคะ เพื่อนๆพี่ๆใน YouTube ใครได้ดู ลิเก ไลฟ์สดบ้างตอนนี้ก็กำลังจะเลิกนะคะ เราอัดตอนลิเกกำลังจะเลิกพอดีนะคะ ก็ขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ก็พบกันอีกทีก็จะเป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์หน้าเราก็จะไลฟ์สดให้ดูจะเล่นเรื่องอะไร จะมีโชว์อะไรนะคะ ก็มาติดตามดูนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีทั้งพี่ๆที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะคะ แบบโอนเงินมาให้หนูดีใจมาก ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ ในการทำงานได้เยอะเลย แล้วก็โอ้แล้วก็กองกลางด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ในยามโควิดนี้ก็ทุกเห็นน้ำใจจาก พี่ๆแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่แบบว่าก็ยังไม่ลืมกันเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็รักทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นฉากสรุปฉากใกล้จบแล้วนะคะ เราก็เลยเอาเวลานี้นะคะ มาอัดคลิปให้ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบายเป็นคลิปสั้นๆนะคะ อย่าลืมติดตามชมหนู แล้วก็จะลงคลิปอะไรก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ในช่อง ฝ้าย ดุษดีนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาให้ดูให้ชมนะคะ เรื่อยๆนะคะ ติดตามกันนานๆนะคะ